สวัสดีครับ พามาดูเขาบรรจุสินค้านะครับ เป็นแบตเตอรี่นะครับ จุเป็นพาเลทนะครับ ส่งออกไปต่างประเทศนะครับ เช่นเคย เราบรรจุด้านท้ายเสร็จไปแล้วนะครับ นี่คืออ่าลักษณะลากสองใบของไม่หนักมากนะครับนะไม่หนักมากนะครับสิบตันต่อตู้นะครับ ก็ใส่สองใบได้ ใบหลังเราบรรจุเสร็จไปแล้วนะครับ ยังไม่ปิดนี่ใบหน้า ก็ของเป็นพาเลทนะครับ แล้วก็น่าจะใช้เคลากเข้าไปนี่ฮะรับชมเลย เราต้องตัดหางออกมานะครับ เพื่อที่จะให้หัวไม่เกะกะนะครับถ่ายไปสักสิบนาทีเอาสักคลิปนะกินนี่อ่ะกินน้ำเต้าหู้ไหมกินไหมกินด้วยกันอร่อยกินไหมงานน้ำเต้าหู้อ่ะแก้วมาใส่ดิอ่ะอ่ะ
เอาไหม อุ่นๆนะอุ่นๆนะ
จับแก้วมากินคนละหน่อยไม่ได้ใส่อะไรหรอก
นี่ค่ะคุณย่า
จริงๆนะมันมันก็กินกับนั่นแหละจับด้วยกันลองชิมดูจริงๆเขาให้กินกับปลาต้องโกะนั่นแหละ
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไงปลาต้อง ปลาต้องโก ปลาต้องโก
เอาไม่ต้องจิ้มก็ได้ดูดเอา
อืมไม่อยากกิน
วางหกเอาอีกไหม
เอาชอบ
ชิมดูยังมันหวานเอาไหม
เอาชอบกินเราชอบกินพ่อ
พอแล้วอุ่นๆเนี่ยอร่อยกินไปเลยยกสดเลย
เดี๋ยวหนูจับคนเดียวหมดเลยเหรอให้หนูจับเฮ้ยกา
ลองกินไป
พ่อหนูก็ใช้หลอดมือนี่
เลย
มันเปื้อน ปากพ่อแล้วเดี๋ยวมันจะโยกมันจะปาก
ต้องใช้ ดีๆระวังหก วางนี้ได้ปะ อืมเหมือนเดิมเลยหนักกว่าเดิมอีก เดี๋ยวจะได้หกเดี๋ยวจะ ไม่ได้กินไหน
อ้าว กินอะไร กินแค่นี้ กินกินกินให้หมด โอ้ ใช่ไหม กิน ไม่หมดนะ เยอะมาก กี่เล่มเนี่ย กี่เล่ม
ยังเล่นอยู่
สอง
กลับไปด้วยดิใครนั่งใกล้ก็จับไปกันก็ยกกินไปดิ จะได้รีบหมด
ใช่
ยกตะแก้วดียกเหล็กทำไม ไม่เอาไว้วางเฉย
ที่เหลือกินกินหมด กินให้หมดกินให้หมด แล้วก็จะกินนะ ว่า มันอยากได้ปืนฉีดน้ำหลายๆแบบ อืมเราอยากได้ปืนฉีดน้ำทุกแบบเลยโอ้ แพงเกิน แพงมาก โอ้
ใช่อยู่ กางแยให้หมดเลย
แล้วพ่ ประมาณนี้
เออ ล้างเลย ล้าง เช็ดเลย เก็บล้างเจลอ่ะเจลไหนอะ คว่ำไว้ จะได้กินต่อได้แล้วไม่ต้องเปื้อน เหลืออีกสองพาเลทนะครับ ตู้หนึ่งขึ้นใช้เวลาแค่สิบกว่านาทีนะครับ ทางหัวหน้างานมีการถ่ายรูปนะครับ ส่งงาน ทีมขึ้นอยู่ด้านบนตู้นั้น อ่า เห็นมีสามคนนะ โอเคมือถือโอ้โหอีกอะ มีผมเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือยัง
แล้วแต่เปลี่ยนก็เปลี่ยนไปเลยไม่เปลี่ยนก็เอาไว้งั้นเนี่ย ไม่ได้เปื้อนอะไรแค่ใส่นอน เปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยเปลี่ยนก็เปลี่ยนแต่เสื้อกันเลย
เออ
เองก็เปลี่ยนไปเลย รู้มากเองก็เปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนเลยแม่มาให้
ไม่เปลี่ยนเดี๋ยวเดี๋ยวอาบน้ำให้ ร้อน
อย่าเพิ่งหยอกกันอย่าเพิ่งหยอกกัน อย่าเพิ่งหยอกกัน แน่ น่าจะเหลืออีกหนึ่งพาเลทนะครับ ชุดนี้น่าจะต้องเอาไอ้เข้กับทีมงานลงนะครับ คิดว่านะ เพราะมันจะต้องใส่อีกพาเลทหนึ่งสินค้าที่นี่เป็นแบตเตอรี่นะครับ ส่งออกไปต่างประเทศนะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ที่เป็นแบตน้ำนะครับ เขาก็ทำการติดสติกเกอร์ข้างประตูว่าวัตถุอันตราย เอ้ยไม่ใช่ข้างประตูข้างตู้ทั้งสี่ด้าน ว่าวัตถุอันตราย หมายเลขแปดนะครับ ถ้ามองเห็นที่ข้างตู้นะครับ ติดว่าวัตถุอันตรายหมายเลขแปดนะครับ รหัสของมันก็จะเป็น ยู เอ็น โอ ยู เอ็น เอ็น โอ ขีดสองเจ็ดเก้าสี่ สองเจ็ดเก้าสี่ นะครับ วัตถุอันตรายชนิดแบบเหมือนรูปภาพมันจะเป็นเหมือนแบบของเหลวอันตรายครับ ก็น่าจะเป็นน้ำกรดนะครับ ก็เป็นแบตน้ำนะครับไม่แน่ใจว่าเหลือกี่พาเลทนะฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วย สุริยาพาบรรทุกนะครับ บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ซะส่วนมากนะครับ เรื่องราวการถ่ายลงคลิปก็จะเกี่ยวข้องกับตู้คอนเทนเนอร์ซะส่วนใหญ่นะครับ เรามาดูว่าเขาจะใส่กี่พาเลทนะครับน่าจะอัดข้างนอกได้อีกสองมั้งผมว่านะ มันยังไม่เต็มอีกหนึ่งพาเลท คือเพิ่งหยอกนะแป๊บเดียวก็เสร็จ ยังไม่ได้สระหัวใช่ไหมคันหัว
มีจะให้
แล้วทำไมไม่สระ ทำไมไม่สระ
ไม่สา
แชมพูมีแต่ครีมนวดก็สระได้ อ่าลง ลงหมดแล้วนะ คิดว่าน่าจะวางอีกสองพาเลทแหละ เพราะว่าตอนที่ไปดูตู้ด้านหลังมันจะแบบเต็มพอดีเลย แต่น่าจะไม่ใช้ขี้แล้วไม่ใช้คนแล้วนะ ก็เลยเอาลง ที่นี่ใช้เป็นแรงงานคนไทยนะครับ ทำงานก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกันนะครับผม ก็เป็นการ packing เหมือนจะมองด้วยสายตามันจะเป็นพาเลทเหมือนว่าซ้อนกันสองชั้นด้วยพันด้วย ถุงพลาสติกซีลกันที่มันร่วงนะครับ แล้วก็ข้างในก็มีการรัดสาย ให้แน่น แต่ทำไมถึงรู้ว่าเป็นแบต แบบมีน้ำนะครับ เพราะว่าเขาติดสติกเกอร์อยู่แล้วไงว่าทุกวัตถุอันตราย หมายเลขแปด ถ้าเป็นแบตธรรมดาที่เป็นแบตแห้งหรือแบตที่เปล่าๆยังไม่ได้ใส่น้ำกรด เขาจะไม่มีการปิดสติกเกอร์นะครับ วันนี้เรามานี้มีทั้งหมดสี่ตู้นะครับ ถ้าย้อนดูคลิปเก่าๆก็จะมีแม่ลูกมาด้วยหนึ่งคันนะครับ แล้วก็เรารถเทรลเลอร์ หนึ่งคันเมื่อเช้าก็ม้วน อ่ามันแคบไปนิดนึงหางมันไปชนกับเสาโกดังนะครับนิดนึง แต่เราพอเขาก็ดูให้ แล้วก็ถอยไปจอดตรงโน้นนะ ที่เราเห็นตามภาพเลย ตอนแรกนึกว่าหมดแล้วยังไม่หมดนะ น่าจะอีกสองพาเลทนะครับ ตาตามภาพ ไปไหนมาไหนผ้าปิดจมูกนะครับผม แล้วก็ล้างมือทุกครั้ง ถ้าเป็นไปได้ก็อยู่บ้านเพื่อชาตินะครับ อีกหนึ่งพาเลท มาแล้วนะครับ พาเลทสุดท้าย เดี๋ยวพาเลทสุดท้ายนี้แล้วเราก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้พามาดู ว่าเขาบรรจุตู้สองใบที่ใส่เทรลเลอร์มาเนี่ยเขาบรรจุกันยังไงนะครับ เพื่อ หลายๆคนยังไม่ทราบนะครับ ว่าเขาบรรจุกันยังไง จะเป็นบรรจุข้าวสารน้ำตาลหรือบรรจุน้ำจิ้ม ไก่หรืออะไรก็แล้วแต่ เบียร์หรืออะไรก็ช่างนะลักษณะบรรจุก็คล้ายๆกันนะครับ ถ้าที่ไหนเขาบอกว่าใส่เทรลเลอร์สองใบได้นะครับ แต่ถ้าที่ไหนเขาต้องถอยเข้า ramp นะครับ เป็นโฟล์คลิฟต์วิ่งเข้าอะไรพวกนี้เขาก็จะบอกว่าใส่ หางเทรลเลอร์ไม่ได้นะครับ แล้วเขาก็จะบอกว่าถ้าจะใส่ได้ก็จะใส่มาได้ใบเดียวนะครับ ใบหน้าจะไม่สามารถบรรจุได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าสั่งสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ จะไปปิดตู้ต่อหางนะครับผมสวัสดีครับ